ครั้งนี้เปรี้ยวจะพาเพื่อนมาที่หมู่เกาะสิมิลัน น้ำสวยมากแกน้ำโคตรใสเลย โหเพื่อนๆคือสวยมากแล้วหาดทรายละเอียดมากเดี๋ยวให้ดู ดู ความละเอียดของทรายนุ่มมาก คือเป็นหมู่เกาะที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก Morning ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเช้านี้เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆไปดำน้ำซึ่งการดำน้ำครั้งนี้คราวที่แล้วเรามาอะไรนะกระบี่เราไปที่ปิเลลากูนหมู่เกาะพีพีใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้เปรี้ยวจะพาเพื่อนมาที่หมู่เกาะสิมิลันนะคะที่เขาบอกว่าสวยมากดังนั้นการจองครั้งนี้ของเรานะคะเปรี้ยวจองมากับเลิฟอันดามันแต่ว่าจองผ่านเอเจนซี่นะเพื่อนๆก็คือจองผ่านของอันดามารีนนะคะถ้าเพื่อนๆอยากตามมาก็ไป search ได้เลยในเพจ Facebook นะคะอันดามารีนนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมาแล้วประทับใจมากเขาดูแลเราดีมากนะราคาก็จะดีกว่าการจองตรงนะก็เลยจองผ่านเอเจนซี่นะคะทุกคนตอนนี้เปรี้ยวก็มาอยู่ที่ท่าเรือทับละมุนะคะ
ก็ขับรถมาจากภูเก็ตมาที่ท่าเรือทับละมุใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่จริงๆแล้วเขามีรถไปรับเราด้วยนะคะ แต่พอดีเราจะมาพักแถวเขาหลักแถวนี้อยู่แล้ว ก็เลยขับรถมาเอง
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะดีงามขนาดไหนไปค่ะและเราก็ต้องมาเช็คอินก่อนนะคะนี่เลยที่เลิฟอันดามันนะคะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะและถ้าใครไม่ได้ซื้อ accessory มาชุดว่ายน้ำเอ่ยที่นี่มีขายครบนะคะมีกระเป๋าเลิฟด้วยครบทุกอย่างเลยเพื่อนๆนี่นี่ครีมกันแดดก็มีเอาง่ายๆว่าครบทุกอย่าง นี่ บึส <laughs> นี่เลยนะคะเคาน์เตอร์เช็คอิน นี่เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนี่เลยเป็นวันนี้ได้ wristband สีน้ำตาลนะคะเขาก็จะมีอาหารเช้าบริการด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้ามีอะไรให้เราทานบ้างนะคะนี่เลยโอ้โห อาหารเช้าคือเยอะมากนะดู แกน่ากิน สำหรับเครื่องดื่มก็มีโอ้โหถือว่าเยอะนะน้ำแอปเปิลน้ำฝรั่งน้ำส้มน้ำเปล่านะคะชากาแฟขนมปังครบ ครบเลยแม่ ถึงไปค่ะไปลงเรือกันเลย นี่ คุณไกด์นะคะก็ให้คำแนะนำแล้วเรียบร้อยบีบแล้วเรียบร้อยแล้วก็พาเราไปขึ้นเรือค่ะ ไปค่ะลงเรือกันเลย อ่ะ ลงสองคนแรกเลยจ้า ไปเลือกทำเลนะ สวัสดีค่ะ โอเคถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ น้ำสวยมากแก น้ำโคตรใสเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปที่หินเรือใบด้านบนตรงนั้นกันนะคะ โอ้โห ดูน้ำมกราคมควรมาอย่างยิ่งทุกคน โหเพื่อนๆคือสวยมากแล้วหาดทรายละเอียดมากเดี๋ยวให้ดู ดู ความละเอียดของทรายนุ่มมาก สุดยอดเลยไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันนะคะ หาดสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หินเรือใบกันก่อนนะคะ นี่เลย เข้ามาก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะโอ้ยทรายคือนุ่มมากละเอียดมาก ให้ดูทางขึ้น โอ้ ฮัลโหล อ่า เส้นทางแล้วมีลอดหิน เล็กๆน้อยๆอ่ะให้ดู ทางที่เราขึ้นวู้ดูดู สวยมาก สวยไหม ประทับไหม ประทับสุดๆ สุดๆเลยแก โคตรสวย แล้วก็จุดต่อไปเราจะไปจุดที่ให้เราดำน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นจุดไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ พร้อมเล่นน้ำแล้ว
เก็บไว้เป็นของส่วนตัวได้เลย
ดีมาก จริงๆดีมาก โอ้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ดูแลดีมากค่ะ
ครับ
มี private group ด้วยนะคะ
จ้า <laughs> จัดหนักจัดเต็มจ้าผู้ชายคนนี้หน้าโหดไปหน่อยก็ยอม
มาค่ะเพื่อนๆต่อไปเราก็มาดูที่มื้อเที่ยงของเรานะคะ ที่ทางทัวร์เขาได้จัดไว้ให้ก็จะมีนี่เลย ต้มยำ เป็นต้มยำทะเลนะคะ มีไก่ทอด ผัดผักบรอกโคลี แล้วก็ในส่วนของแกงส้มกุ้งบอกเลยว่าอันเนี้ยรสชาติดีมากแล้วก็ใช้กุ้งตัวใหญ่เลยนะคะ พอเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ของสำหรับเลิฟอันดามันนะคะ มีชามะนาวด้วยนะคะ ขอสองแก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ซิมชามะนาวบึ่ง อืมสดชื่น อร่อย อร่อยหมดตอนนี้ มาค่ะ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย ออกมาเดินเล่นที่หาดอีก คือเป็นหมู่เกาะที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก เฮ้ย ดูดิ แล้วแกดูความละเอียดของทราย โอ้โห ความละเอียดของทราย ทรายขาวมาก แล้วก็ละเอียดมากอะทุกคน พาเดินไปดูตรงน้ำกัน น้ำก็ใสแบบใสมาก เกินบรรยายจริงๆ โอ้โห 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 ใสมากอะ และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปหน้าเรือกัน บูส บูส อุ้ยแกดู และตอนนี้เราก็กลับถึงท่าเรือทับละ
ทับละมุ เฮ้ย ถูกแล้วเฮ้ย
<laughs> ถูกแล้ว ทับละมูแล้วนะคะ เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะเพื่อนๆก็ถึงใช้เวลาในการนั่งเรือกลับเนี่ยประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที แล้วดูโชคชะตาของเราไปกระบี่เป็นยังไงคะฝนตก เปรี้ยวมาภูเก็ตก็ฝนตก มาอีกรอบนึงค่ะ ก็ฝนตกโชคชะตาของเรานั้นนะคะ มากับฝนจริงๆเลย คือทริปเนี้ยบอกเลยว่าประทับใจมาก ใครที่คิดอยู่ว่าจะมาที่ไหนดีซิมิลัน สวยมาก ไม่มีหาดไหนที่ไม่สวยแล้วดีตรงที่มันสามารถเล่นน้ำได้ทุกที่ที่จอดเลยนะคะ อ่า แล้วก็พอกลับมานะคะ ก็จะมีไอศครีมนะคะทุกคน มีอะไรอีก อ่า มีบาร์บีคิวให้เราทานด้วย นี่เลย ว้าว มีข้าวผัดกับบาร์บีคิวนะคะ สามารถมาทานได้หลังตอนที่เรากลับมาแล้ว มาค่ะ บาร์บีคิว อืม สดชื่น เป็นไอติมกะทิ อร่อยดี มาค่ะ สรุปทริปนี้ หมู่เกาะซิมิลัน ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากครับ
ประทับใจมากเพราะว่าหาดอย่างที่บอกพูดแล้วพูดอีกว่าหาดทุกหาดคือสวยมากทรายละเอียดเนาะ
ใช่ ครับสวยมาก รายละเอียด แล้วก็
น้ำใสแบบ
เล่นน้ำได้ทุกที่
เล่นน้ำในทุกที่น้ำใสมากนะคะ
เออ จะเล่นบนเรือก็ได้
แล้วก็
จะเล่นในน้ำก็ได้ เฮ้ย
<laughs> เหรอ <laughs> และเราก็อย่างที่บอกจองมากับเพจอันดามารีนนะคะอ่าอันดามารีนเนี่ยเขาจะมีหลายบริษัทให้เลือกนะ
ถูกแล้ว
เห็นว่าจะมีแฟนแทสติกอะไรด้วย แต่ว่าที่เปรี้ยวไปอ่ะเปรี้ยวไปก่อนอันนี้ไปที่อะไรนะ
ไปเลิฟ
พีพีเนาะ
พีพี
หมู่เกาะพีพี แล้วใช้บริการของเลิฟอันดามันก็คือจองผ่านอันดามารีนนี่แหละ แล้วก็ใช้ของเลิฟอันดามันแล้วประทับใจ
ใช่
เพราะว่าพี่ไกด์ดูแลเราดีมากเนาะ
ดีมาก
แล้วก็ joy ๆม่วนๆอ่ะสนุกสนาน
พูดเก่งมาก
พูดเก่งมาก เราก็เลยประทับใจก็เลยมาที่นี่ก็เลยใช้เป็นเลิฟอันดามันอีกเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีอีกทริปที่เราอยากจะมาก็คือหมู่เกาะสุ
สุรัน เฮ้ย
โอ้ย
สุรินทร์ เฮ้ย
ถูก
ถูกแล้ว
โอ้ยห้าบาทสิบบาทเนาะ
<laughs>
คือหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ ก็คาดว่าน่าจะใช้อันดามารีนแล้วก็เลิฟอันดามันอีกนะคะ
ใช่ครับ
เผื่อลูกค้าจะแบบเมตตาเรา <laughs> ไม่ค่อย hard sell เลยนะคะทุกคน โดยรวมสรุปก็คือทริปเนี้ยประทับใจมาก เลิฟอันดามันก็คือดูแลดีเหมือนเดิม แล้วก็อันดามารีนก็ดูแลเราดีเหมือนเดิมเลยนะคะ รักษามาตรฐานได้ดีเวอร์ ประทับอกประทับใจ มีความสุขมากค่ะ ฝากติดตามคลิปภูเก็ตพังงาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า